ครับพามาชม All New D-max 2020 นะฮะตัวโลนะครับทำการแปลงไฟหน้านะครับสำหรับไฟหน้าคู่นี้นะครับเป็นไฟหน้าตัวท็อปนะฮะมี LED นะครับเป็น Daytime Running พร้อมกับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ เดี๋ยว มาดูนะฮะเสียบปลั๊กเดี๋ยวให้ช่างบอกฮะเสียบปลั๊กก่อนเลยฮะดูวิธีการ wiring ก่อนนะครับ
อันนี้เสียบ
เสียบปลั๊กเดิม
ปลั๊กไฟหน้าใหม่นะครับ อันนี้
อันนี้คือปลั๊กไฟหน้าของตัวรถไอ้โทษทีครับตัวไฟหน้านะครับ
ครับ ไฟหน้า อันนี้ปลั๊กเดิมครับ
มาเข้า กับปลั๊กเดิมตัวรถแบบนี้นะครับ
ครับ ข้างนู้นก็ทำเหมือนกันครับ
อีกข้างทำเหมือนกันแล้วต่อเข้าที่ชุดแผงฟิวส์ยังไงครับ
แผงฟิวส์จะมีสองสีครับ เส้นนี้เป็นไฟหรี่ครับ
ครับ
เส้นนี้เป็นไฟ on ครับสีแดงนะครับ
เสียบเข้าไฟ on ไฟ on กับไฟหรี่ครับเดี๋ยวลอง
ครับผม
step การใช้งานครับ เริ่มต้นเลยนะครับ สตาร์ทเครื่องฮะ สตาร์ทเครื่อง daytime running ขึ้นแล้วนะครับ เปิดไฟหรี่ฮะ พอไฟหรี่ไฟ drop ลงมาแบบนี้นะครับ
ไฟหน้าครับ
ไฟหน้าครับติดครบคู่นะฮะแบบนี้ฮะ
ไฟสูงครับ
สูงต่ำฮะ ดูนะครับสูงต่ำ สูงต่ำขึ้นครบนะฮะแบบนี้ฮะไฟมันแยงกันอยู่นะฮะ ผมจะให้ดูนะฮะที่กำแพงไฟที่หันเข้าไปนะฮะนี่ฮะสูงต่ำใช้ได้เลยนะครับ ทั้งคู่นะครับโอเคครับเอาไปทำดูได้ครับ